อินเดียกับปากีสถานนะคะ ตอนนี้มีการเปิดฉากการโจมตีกันเรียบร้อย แล้วก็มี พลเรือนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ด้วยนะคะ เหตุการณ์นี้เนี่ยต้องย้อนกลับไปจากการเริ่มต้นในเหตุการณ์การกราดยิงที่เมืองพากัมที่แคชเมียร์นะคะ ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยทางอินเดียเองก็กล่าวหาว่าเป็นการปฏิบัติการของปากีสถานนะคะตอกย้ำว่าเนี่ยปากีสถานเนี่ยเป็นคนทำเรื่องนี้ก็เลยเกิดการปะทะกันเกิดขึ้นค่ะ จนกระทั่งมีการขู่กันว่าถ้าหากว่า จะยังคงยืนยันแบบนี้อยู่เนี่ยการเปิดฉากยิงกันก็เกิดขึ้นอย่างนั้น เพราะว่า2ประเทศนี้ก็เป็นคู่อริเดิมกันอยู่แล้วเนี่ยนะคะ จนกระทั่งล่าสุด อินเดียก็เปิดปฏิบัติการโจมตีเป้าหมาย 9 จุดในปากีสถานค่ะ ขณะที่กองทัพปากีสถานเองก็ตอบโต้ด้วยการยิงเครื่องบินอินเดียตกไป 2 ลำด้วยกันนะคะโดยฝ่ายสื่อของกองทัพปากีสถานค่ะได้มีการเผยแพร่ภาพวิดีโอที่ระบุว่าเป็นการโจมตีทางอากาศที่เกิดขึ้นในรัฐปัญจาบ พร้อมระบุว่านี่เป็นฝีมือของอินเดียค่ะ หลังจากกองทัพปากีสถานประกาศก่อนหน้านี้ว่าอินเดียได้เปิดการโจมตี 3 จุดในปากีสถาน โดย 2 เมืองที่ถูกโจมตีอยู่ในแคว้นแคชเมียร์ที่อยู่ภายใต้การดูแลของปากีสถาน และก็อีก1เมืองอยู่ในรัฐปัญจาบนะคะรัฐมนตรีกลาโหมของปากีสถานเปิดเผยว่ามีพลเรือนเสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 3 คน แล้วก็หนึ่งในนั้นเป็นเด็กด้วยนะคะ ขณะที่รัฐบาลปากีสถานได้เรียกประชุมคณะกรรมการความมั่นคงแห่งชาติ หลังการโจมตีในครั้งนี้ พร้อมประกาศว่าจะมีการตอบโต้อินเดียค่ะ โดยแหล่งข่าวด้านความมั่นคงในปากีสถานเองก็ระบุว่าทางกองทัพอากาศปากีสถาน ก็ได้มีการยิงเครื่องบินอินเดียตกแล้ว 2 ลำ เพื่อตอบโต้การโจมตีในดินแดนของปากีสถานนะคะด้านกองทัพอินเดียมีการเปิดเผยว่าได้เปิดการโจมตีสถานที่ของกลุ่มก่อการร้าย 9 จุดในปากีสถานค่ะ เขาเรียกปฏิบัติการนี้ว่า Operation Sindoor นะคะ หมายถึงสีแดงสดที่ หญิงที่แต่งงานแล้วเนี่ยใช้แต้มที่ศีรษะเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าผู้หญิงคนนี้แต่งงานแล้ว คือนัยยะความหมายเนี่ยมันเป็นการสะท้อนถึงการโจมตีสังหารหมู่ในแคชเมียร์ที่ทำให้ผู้หญิงหลายคนต้องกลายเป็นม่ายค่ะ เขาก็เลยเอาเรื่องนี้มาเป็นชื่อของปฏิบัติการ Operation Sindoor นะคะ แล้วก็ข้อความที่ระบุว่าความยุติธรรมได้เกิดขึ้นแล้วค่ะ ภายหลังจากที่มีการเปิดเผยภาพจากเมือง มูซาฟาราบัดนะคะ ในแคว้นแคชเมียร์ที่อยู่ภายใต้การดูแลของปากีสถาน ก็พบบ้านเรือนพังเสียหายอย่างหนักหลังการโจมตี กลายเป็นซากปรักหักพังหลังความจากท่ามกลางความมืดมิด ขณะที่คนในท้องถิ่นก็บอกว่าจุดที่ถูกโจมตีจุดหนึ่งอยู่ในเขตชนบทนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่กลุ่มติดอาวุธ เคยใช้เป็นฐานที่มั่น ซึ่งอินเดียเนี่ยเชื่อว่ากลุ่มนี้แหละคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์กราดยิงนักท่องเที่ยวเสียชีวิต 26 คนที่พากัมในแคว้นแคชเมียร์ที่อยู่ในภายใต้การดูแลของอินเดีย แม้ว่าเวลานั้นจะมีกลุ่ม The Resistance Front กลุ่มแบ่งแยกดินแดนในแคชเมียร์ออกมาอ้างความรับผิดชอบก็ตามเนี่ยนะคะ หลังเกิดเหตุอินเดียได้กล่าวโทษปากีสถานมาโดยตลอดว่าอยู่เบื้องหลัง แล้วก็ประกาศว่าจะจัดการกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุดังกล่าวอย่างสาสมนะคะ Operation Sindoor เพิ่งจะเปิดฉากขึ้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ เป็นไปตามการคาดการณ์ของผู้เชี่ยวชาญก่อนหน้านี้ที่มองว่าเหตุกราดยิงนักท่องเที่ยวในพากัมเนี่ยจะนำมาซึ่งการยกระดับความตึงเครียดด้านการทหาร เพราะเหตุโจมตีในแคชเมียร์ในอดีต เคยจุดชนวนปฏิบัติการทางทหารมาแล้วทั้งในปี 2016 แล้วก็ 2019 นะคะ หลายฝ่ายก็มองว่าไม่ผิดไปจากความคาดหมายค่ะที่อินเดียจะรีบเปิดปฏิบัติการในครั้งนี้ พร้อมกับตีข่าวให้เป็นที่ทราบโดยทั่วกัน เนื่องจากเหตุกราดยิงนักท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นที่พากัมนั้น ถือเป็นความผิดพลาดบกพร่องด้านการข่าว จนเปิดช่องให้กลุ่มติดอาวุธเล็ดลอดเข้ามาก่อเหตุได้นะคะ โดยถ้าย้อนกลับไปในความขัดแย้งระหว่างอินเดียกับปากีสถานเนี่ยก็ยืดเยื้อมาอย่างยาวนานหลายสิบปีค่ะ ในปี 2016 อินเดียส่งทหารบุกถล่มฐานที่มั่นกลุ่มติดอาวุธ ฝ่าแนวเส้นควบคุมซึ่งแบ่งเขตแดนแคชเมียร์ส่วนที่อินเดียยกครอบครอง ข้ามเข้าไปในส่วนของปากีสถานค่ะ หลังกลุ่มติดอาวุธโจมตีทหารอินเดียเสียชีวิต 19 นาย จนกระทั่งถึงปี 2019 อินเดียได้เปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศถล่มฐานที่มั่นกลุ่มติดอาวุธถึงในปากีสถานนะคะ หลังกลุ่มติดอาวุธสังหารทหารพรานอินเดียไป 40 นาย ซึ่งปากีสถานก็ส่งเครื่องบินปฏิบัติการตอบโต้ จนเกิดภาพที่ทหารสองฝ่ายดวลกันตัวต่อตัว แต่สุดท้ายก็ยังเลี่ยงไม่ให้เกิดสงครามเต็มรูปแบบระหว่างกันได้ ทั้งสองครั้งเนี่ยเหมือนกับว่าสองครั้งที่ผ่านมาสองชาติคู่อริก็พยายามจะลดลาวาศอกกันเองนะคะ แต่ครั้งนี้เนี่ยจะต้องจับตาดูการตอบโต้ของปากีสถาน และก็การเข้ามามีบทบาทของตัวกลางในการเจรจากับเหตุการณ์นี้ ซึ่งก่อนหน้านี้อิหร่านได้เคยเสนอตัวไกล่เกลี่ยและรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านไปเยือนปากีสถานแล้วก่อนจะมีกำหนดการไปอินเดียนะคะ แต่ปากีสถานนั้นถูกโจมตีซะก่อน ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าอินเดียอาจจะปฏิเสธบทบาทการเป็นตัวกลางของอิหร่านค่ะ ทีนี้สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีการตอบโต้กันนอกจากในทางอาวุธแล้วเนี่ยนะคะ นอกจากทางการทหารแล้ว ทางนายนเรนทราโมดีนายกของอินเดียก็ประกาศล่าสุดเลยนะคะว่าอินเดียได้มีการหยุดการส่งน้ำข้ามพรมแดนระหว่างประเทศ โดยบอกว่าตอนนี้น้ำของอินเดียจะไหลเพื่อประโยชน์ของอินเดียเท่านั้น แล้วก็จะถูกเก็บไว้เพื่อประโยชน์ของอินเดีย และจะถูกใช้เพื่อการพัฒนาของอินเดียค่ะ คือก่อนหน้านี้มันจะมีสนธิสัญญาเรื่องการใช้น้ำระหว่างกันเนี่ยนะคะ แล้วก็เรื่องของสนธิสัญญาตรงนี้ก็เป็นเงื่อนไขหนึ่งด้วยนะคะ ที่ปากีสถานก็บอกว่าถ้าอินเดียละเมิดสนธิสัญญานี้เนี่ยเหมือนกับว่าอินเดียก็ประกาศสงครามระหว่างอินเดียกับปากีสถานนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยอินเดียก็ได้มีการหยุดการส่งน้ำข้ามพรมแดน ซึ่งแน่นอนกระทบกับประชาชนในปากีสถานแน่นอนนะคะ ถึงแม้ว่าการประกาศในครั้งนี้ของนายกของอินเดียจะไม่ได้ประกาศชื่อ ไม่ได้เอ่ยชื่อปากีสถานโดยตรง แต่คำพูดของเขาก็มีขึ้นประมาณ 2 สัปดาห์หลังจากที่อินเดียประกาศระงับสนธิสัญญาแบ่งปันน้ำที่ดำเนินมาอย่างยาวนานถึง 65 ปีกับประเทศเพื่อนบ้านค่ะ แม่น้ำหลายสายไหลเข้าสู่อินเดียเข้าสู่ปากีสถานนะคะ โดยส่งน้ำที่จำเป็นต่อภาคเกษตรกรรมประมาณ 80% ของปากีสถาน ขณะที่ผู้นำปากีสถานก็เคยเตือนว่า หากมีความพยายามใดๆที่จะหยุดการไหลของน้ำนั่นจะถือเป็นการกระทำแล้วก็เป็นการประกาศสงคราม โดยสนธิสัญญานี้เนี่ยเรียกว่าสนธิสัญญาสินธุวอเตอร์สค่ะลงนามเมื่อปี 1960 นะคะกำหนดหลักเกณฑ์การแบ่งปันน้ำในแม่น้ำ6สายในลุ่มแม่น้ำสินธุระหว่างอินเดียกับปากีสถานค่ะสนธิสัญญานี้ยังคงมีผลบังคับใช้แม้จะเกิดสงคราม2ครั้งระหว่าง2ประเทศมหาอำนาจนิวเคลียร์และเคยถูกยกย่องว่าเป็นตัวอย่างของการจัดการทรัพยากรน้ำข้ามพรมแดนการระงับสนธิสัญญาดังกล่าวโดยโมดีนั้นเป็นหนึ่งในมาตรการตอบโต้หลายประการต่อปากีสถานค่ะหลังเกิดเหตุโจมตีในเมืองคาพาแกมในแคชเมียร์นะคะโมดีไม่ได้อธิบายอย่างชัดเจนค่ะว่าอินเดียมีแผนที่จะใช้น้ำส่วนเกินนี้อย่างไรขณะที่ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าอินเดียจำเป็นต้องสร้างเขื่อนอ่างเก็บน้ำและก็ทะเลสาบเพิ่มเพื่อกักเก็บน้ำซึ่งต้องใช้เวลาในการก่อสร้างซึ่งตอนนี้สถานการณ์2ประเทศนั้นก็ทวีความตึงเครียดมากยิ่งขึ้นถึงขนาดทำให้อเมริกาเองก็ต้องออกมาเตือนสติทั้งสองประเทศนะคะว่าให้ใจเย็นๆนะคะแทมมี่บรูซโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของอเมริกาก็บอกว่าเรายังคงเรียกร้องให้ปากีสถานและอินเดียทำงานร่วมกันต่อไปเพื่อหาทางแก้ปัญหาอย่างมีความรับผิดชอบที่จะคงไว้ซึ่งสันติภาพระยะยาวและเสถียรภาพในภูมิภาคเอเชียใต้ค่ะนอกจากนั้นเนี่ยมาโก รูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาก็ได้รีบไปพูดคุยกับบรรดาที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของทั้งปากีสถานและก็อินเดียด้วยนะคะเขาได้เขียนบนแพลตฟอร์ม X ว่ากำลังจับตาสถานการณ์ระหว่างสองชาตินี้อย่างใกล้ชิด มีความเห็นไปในทิศทางเดียวกับโดนัลด์ทรัมป์ค่ะซึ่งหวังว่าเรื่องนี้จะจบลงโดยเร็วและจะเดินหน้าประสานการเจรจากับทั้งผู้นำอินเดียและปากีสถานในการมุ่งหน้าสู่ทางออกแห่งสันติ ดูเหมือนเหตุการณ์นี้เนี่ยจะกระทบกับแค่2ประเทศแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเพราะว่าหลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมีการความลุกลามบานปลายเกิดขึ้นปากีสถานสั่งปิดน่านฟ้าของตัวเองทันทีค่ะซึ่งแน่นอนนะคะว่าการปิดน่านฟ้าของปากีสถานในครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อสายการบินหลายสายการบินทีเดียวค่ะก็ล่าสุดเนี่ยนะคะสายการบินในเอเชียเองนะคะก็มีการประกาศเปลี่ยนเส้นทางแล้วก็มีการยกเลิกเที่ยวบินด้วยนะคะเพื่อที่จะเลี่ยงเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างอินเดียแล้วก็ปากีสถานอย่างการบินไทย การบินไทยก็มีการประกาศนะคะว่าเที่ยวบินที่จะเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางในยุโรปและเอเชียใต้จะมีการเปลี่ยนเส้นทางการบินตั้งแต่เช้าตรู่ของวันนี้แล้วก็เตือนว่าการเปลี่ยนเส้นทางนี้ก็อาจจะทำให้ระยะทางแล้วก็มันไกลขึ้นด้วยแล้วก็เที่ยวบินอาจจะถึงที่หมายล่าช้ากว่ากำหนดด้วยนะคะขณะที่โคเรนแอร์ของเกาหลีใต้ค่ะก็บอกว่าได้เริ่มเปลี่ยนเส้นทางของเที่ยวบินโซลอินชอนดูไบตั้งแต่วันนี้โดยจะบินอ้อมไปทางใต้ผ่านเมียนมาบังคลาเทศและอินเดียแทนเส้นทางเดิมที่ผ่านน่านฟ้าของปากีสถานค่ะ EVA Air ของไต้หวันก็ประกาศว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเส้นทางการบินเที่ยวบินเดินทางไปกลับจากยุโรปเพื่อหลีกเลี่ยงน่านฟ้าที่มีการสู้รบกันระหว่างอินเดียกับปากีสถานเพื่อความปลอดภัยนะคะโดย EVA Air ก็บอกว่าเที่ยวบินหนึ่งที่เดินทางจากกรุงเวียนนาจะต้องบินกลับไปที่เวียนนาเหมือนเดิมค่ะส่วนอีกเที่ยวบินหนึ่งที่ออกจากกรุงไทเปจะไปเมืองมิลานก็จะลงไป แวะไปลงที่กรุงเวียนนาก่อนเพื่อเติมน้ำมันแล้วค่อยบินต่อไปยังมิลานนะคะส่วนสายการบิน China Airlines ของไต้หวันก็บอกว่า ได้เริ่มใช้แผนรับมือเหตุฉุกเฉินแล้วและได้ดำเนินมาตรการหลายประการเพื่อรับรองความปลอดภัยของผู้โดยสารและลูกเรือค่ะนี่แหละค่ะก็หลายๆสายการบินนะคะโดยเฉพาะของเอเชียเองที่จะต้องบินผ่านน่านฟ้าของปากีสถานเนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนเส้นทางตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ตรวจสอบด้วยนะคะเผื่อว่าใครมีเหตุจำเป็นหรือว่าใครจะต้องเดินทางไปยุโรปในช่วงนี้เนี่ยนะคะก็ตรวจสอบจากทางสายการบินที่ท่านได้มีตั๋วเครื่องบินอยู่นะคะอันนี้เป็นเหตุการณ์เดือดที่เกิดขึ้นในเอเชียใต้ระหว่างอินเดียแล้วก็ปากีสถาน